สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รีโนเวทบ้านเดิมยังไงให้เป็นบ้านใหม่นะฮะ วันนี้นะครับ หลังจากที่ผมเนี่ยได้ทำประตูรีโมทที่บ้านเรียบร้อยแล้ว ผมก็มาทำที่บ้านพี่ป๋องต่อ เพราะว่าบ้านพี่ป๋องเขาก็อยากจะทำเนี่ยคุณผู้ชมฮะ พอทำมาปุ๊บสวยงามเห็นไหมฮะ เนี่ยครับ แล้วก็ระบบเขาดีเลยฮะนี่ฮะ ใช้เป็นแบบว่าเนี่ยเป็นกดรหัสก็ได้ สแกนนิ้วก็ได้ สั่งจากแอปพลิเคชันก็ได้ด้วยนะครับคุณดูสิฮะดูคุณดูความสวยงามเลยนะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมพาไปดูด้านในดีกว่าว่าในบ้านพี่ป๋องเนี่ยผมติดในจุดไหนให้บ้าง ตามมาเลยครับ
มันไม่เห็นเราจริงๆเหรอวะพูดไปเล่นนะ ยาที่เรากินเป็นยาล่องหนมันใช้ได้จริงเหรอวะ เฮ้ยมันไม่เห็นเราจริงเว้ย
อ่ะเดี๋ยวทีมงานตามเข้ามาข้างในเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายข้างในต่อ พี่ป๋องไปไหนวะ
เฮ้ย
อ่ะผู้ชมครับมาด้านในนะฮะนี่น้องทีมานั่งรอแล้วเรียบร้อยไอ้ทีสวัสดี
สวัสดีครับพี่
สวัสดีสวัสดีติดเรียบร้อยหมดแล้วนะ
เรียบร้อยหมดแล้วครับผม
เออแล้วติดติดไปกี่จุดวันนี้
วันนี้ก็มีหนึ่งสองสาม
ที ไอ้ไอ้ทีไอ้ก๊อฟ
สี่
ไอ้ทีไอ้ก๊อฟ
สี่จุดครับพี่ห้าจุดอีกหลังบ้านครับ
อ่า
ไอ้ทีไอ้ก๊อฟ
ผม
อ๋อเหรอ
ครับพี่
ก็คือติดแบบว่าให้มันแตกต่างไปหมดเลย
เฮ้ย เฮ้ยไอ้ก๊อฟไอ้ที
ใช่ครับผมแต่ละจุดแต่ละจุดเด่นไม่เหมือนกันครับพี่
อ่าอ่าอ่า อ๋
เฮ้ย
ใช่
อเหรอเหรอเอ้ย
แสดงว่าไอ้ยาล่องหนที่เรากินไปมันได้ผลนี่หว่า
เฮ้ย
เอองั้นพี่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวทีลองทีลองอธิบายหน่อย
มึงแขนลอยได้ไงวะ
ได้ครับพี่
ว่ารุ่นแรกอันเนี้ยตรงเริ่มประตูเนี้ยเออมันเป็นยังไง
ได้เดี๋ยวเริ่มต้นจากตัวหน้าบ้านเลยนะครับพี่
เออนะบทบทบทแค่นี้จริงๆนะยุงอะไรวะ
เออว่ะมันไม่เห็นจริงว่ะเฮ้ย
เอ้ย ระวังนะระวังยุงนะ
มันไม่เห็นจริงว่ะเฮ้ย
แต่จริงนะพี่พี่บอกทีก่อนนะ
เออ
ครับผม
คือเขาเล่ากันว่าบ้านหลังเนี้ยมันเหมือนมันมีมีวิญญาณได้เจอบ้างไหมตอนที่ทำ
ไม่ยังไม่เจอเลยนะพี่
เหรอ
ครับแต่พี่รู้สึกเหรอครับ
คือเขาบอกมันจะมาแฝง อะไรมึงเนี่ยป๋อง
ผมทหารมาเมื่อกี้จุ๊บแล้วนะ
โอ้
จุ๊บแล้วนะ
เอาซะเอาซะขนลุกจริงเลยอ่ะ
<laughs> จุ๊บแล้วนะ
พี่ป๋องมาได้
<laughs>
เอาทีมา
ครับผม
เออติดเรียบร้อยไปเลยนะ
conlock เอ
อ่า
conlock conlock
มาเริ่มที่บานนี้เลยดีกว่า
จ้า
ครับผม
นะไอ้รุ่นนี้เป็นยังไงอ่ะ
จุดเด่นตัวนี้นะครับ สแกนนิ้วที่ด้ามจับแล้วก็โยกเปิดได้เลยครับผม
อ๋อนี่ไงนี่นิ้วเขา
อ่า
เฮ้ย
นี่
พี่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 ป๋องสแกน
นี่ไง
ทำไมอ่ะ
สแกนได้ไงอะครับ
เอาได้สิกูมีลายนิ้วมือไง
อ๋อโอเค
เอ้ามึงก็
กูมีลายนิ้วมือไง
บ้านเขา
ที่บ้านกู
อ๋อโอเคได้ครับ
ก็ลายนิ้วมือกูไง
เฮ้ย
บ้าป่ะเนี่ยกูเริ่มไม่มั่นใจเนี่ยที่บ้านกูเหรอวะเฮ้ยพี่ถามหน่อยทีรุ่นนี้ใช้ระบบอะไรได้บ้าง
ครับผม รุ่นนี้ครับก็จะมีการ์ดนะครับ แล้วก็มีรหัสนะครับผมนะครับ แล้วก็มี นิ้วมือด้วยนะครับผม แล้วก็จะมีใช้กุญแจเป็นแมนนวลได้ด้วยนะครับผม
อืม อ๋อ
ใช่ แล้วถ้าเกิดมีโทรศัพท์ก็ใช้โทรศัพท์เปิดได้ด้วยครับผม
โอ้ ก็ครบเลย
ใช่ใช่ครับผม
ห้าระบบเลย
ใช่ครับผม
อืม
โอ้ดีมากโอ้
อ๋อ
ย
ขยันเล่นนะมึงเนี่ยเหมือนแบบอยู่บ้านมึงเหงาว่าเมียไม่เล่นด้วยหรือไงก็ไม่รู้เออ
ไปอีกบาน
อมตะ โอเคอ่ารุ่นนี้ครับพี่ก็เหมือนตัวนั้นเลยครับ
เอามา
แต่แค่ดีไซน์นะครับจะเป็นมือจับผมนะเป็นแบบ twist นะครับไม่มีก้านออกนอกเฟรมนะครับผม
อืมอืม ครับ
พี่มีลายนิ้วมือใช่ไหมครับ
นี่ไงครับ
อ่ะ
อ๋อ
อืม
อ๋อฝับ
เฮ้ย
แล้วก็นี่
เฮ้ยเฮ้ยมันยังตกใจอยู่เลย
โอ้เจ๋งโอเคได้โอ้โห
บ้านกู นะบ้านกูมึงไม่ต้องตกใจขนาดนั้นมึงเรียนการแสดงมาจากไหน
โอ้โหเจ๋ง
โอ้มึงเก่งกูเก่งด้วยแค่กูแตะเนี่ยกูเก่งแล้ว
เจ๋ง โอ้โหเจ๋งมากครับ
อุ้ยตายแล้วนี่ไม่ต้องเรียนหนังสือแล้วเอามือแตะกูเก่งแล้วเหรอ
อ่ารุ่นนี้เนี่ยผมว่าดีอย่างหนึ่งก็
โอ้โห
ครับ
คือว่าความที่ไอตัวบิดตัวเปิดตัวเปิดอ่ะ
ครับ
มันเล็ก
อืม
มันก็ดูไม่เกะกะ
จ้ะใช่
เออมันดูสวยดีนะมันดู modern modern
เห็นด้วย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 
ใช่
อ่ามาที่รุ่นนี้เฮ้ยแปลกนะ
ใช่สวย
ครับ
เฮ้ยไม่เคยเห็นอ่ะเออ
ด้วย
รุ่นนี้ไม่มีก้าน ไม่มีหมุนอะไรทั้งนั้นครับแต่
อืม ครับ
เออ
เพิ่มสแกนใบหน้าขึ้นมานะครับ
อ่
เฮ้ย
ของตัวก่อนนะครับก็จะมีการ์ดรหัสนิ้วมือกุญแจโทรศัพท์แล้วก็สแกนใบหน้าด้วยนะครับผม
า ครับ
โอ
ได้
อืม
้
เฮ้ย
เนี่ย กูมีหน้าไหม
อืม มีหน้าครับ
ไม่ไม่ไอมีหน้าไม่เท่าไหร่มีแววตามนะ
มีตานะเออ
ครับผมโอเคพี่
คิ้วตาจมูกปากมีนะ
ครบ
อ่ายืนยันก่อนนี่ปิดอยู่นะ
เออ ปิดอยู่
ครับผม
ล็อกอยู่อ่า
ปิดอยู่ครับปิดอยู่ครับ
ครับผม
อ่ามาสแกนหน้า
ขออนุญาตนะครับ
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยขนลุกเลยอ่ะ
ขนลุก
พี่ไม่มีใครเปิดใช่ไหมพี่
ก็สแกนหน้าก็มึงบอกให้กูสแกนหน้ากูก็สแกนหน้า
เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยเอาใหม่ตกใจตกใจ
โอ้ตกใจตกใจขวัญอ่อนซะด้วย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเหรอ
เออ
จริงป่ะ
ก็มีการเก็บหน้าพี่ไว้แล้วไงพอพี่เอาหน้าปึ้งตัวนี้ปุ๊บมันก็เปิดเลย
รุ่นนี้ดีนะ
เออนี่ดีเลยถือว่าเป็นพระเอกของของ conlock เลย
ใช่ครับผม
เฮ้ยเฮ้ยเจ๋งมากเจ๋งมากเจ๋งมากด้านในก็ดีไซน์ดีนะ
เอออันนี้
ใช่ครับผม
สวยงามครับ
โอ
มีแบบ
แต่มัน
้
มีแบบ
มีรูปด้วยนะเดี๋ยวมันเราทำมันมีกล้องเกิ้งด้วยนะ
ใช่ครับลอง
เออ
กดตรงนี้ก็จะมีนี่นะครับผม
ไหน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 
กดตรงนี้ขึ้นมาจะมีกล้องนะครับปุ่มนี้ก็จะเป็นแบบ double lock เพิ่มมาอีกสามชั้นนะครับ
โอ้โห
private lock ได้อีกชั้นหนึ่งครับผม
โอ้โห
อันนี้กันพี่ป๋องเข้าบ้านครับผมอัน
อืม
โอ้เอาเหรอ
นี้ไม่ไม่มีอะไรเข้าได้ครับล็อกจากด้านในอย่างเดียว
อ๋อ
โอ้มีปุ่มกันพี่ป๋องเข้าบ้านได้ด้วย
ใช่อันนี้ครับผมกันเข้านะครับผม
อ๋อ คนนั้นไม่ได้เชื้อโรค
ใช่บ้านพี่ก๊อฟก็มีนะครับกันเข้าบ้าน
จะกันไม่กูเข้า อ๋อมากันไม่มึงเข้าด้วย กูไปนอนกลางถนนกันนะพวกเรา
แต่ทำไมกูไม่รู้วะ
<laughs> เมียมึงก็ไม่บอกไง
เออดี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 รุ่นนี้
เออนี่ดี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 เออ
เออเออเออดีขอเข้าบ้านหน่อยขอเข้าบ้านหน่อย
ได้ครับเพื่อนนี่ครับเรียบร้อยครับ
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเจ๋งว่ะ
นี่เฉพาะหน้าผมนะเชิญครับ
เออ เจ๋งไหมเจ๋งไหม
เชิญจ้าเชิญจ้าทุกคนเชิญจ้า
โคตรเลยอะแบบว่า
นะ
โคตรอะ
ไม่น่าเชื่อว่าเขายังมีแววตาเหลืออยู่เนาะ
ไม่ใช่ครับจะเปิดได้ไงเนี่ย
เป็นไงเป็นไง
ใจหน้าเปิดด้วย
เท่นะ
เออ
เอออันนี้ก็ถือว่าแบบว่าเป็นตัวเจ๋งตัวพระเอกก็เลย
จริงจริงจริง
ได้นะครับ
อ่าเข้าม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 าโอ้ย ก็ยังจะเล่นให้ได้เหมือนดื้ออะเราอะเหมือนคนดื้ออะ นี่อันนี้เป็นประตูหลังบ้าน
อันนี้ก็ติด
ครับผม
โอ้แล้วอันอันนี้ดีไซน์มันมันเป็นยังไง
อืม
ฮะ
นึกว่าจะ
มันลุ้นอะไรวะ
ผมนึกว่าจะประตูหนีบมือผมก็
อ๋อนึกว่าจะบอกเด็กมันจับทางมึงได้แล้ว
เหรอ
เออ
แล้วเขาแต่ยังมืออาชีพมากก็ไม่เล่นด้วย
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
เป็นไง
โอเค
ไม่เล่น
เออ
รุ่นนี้ดียังไง
รุ่นนี้ครับเป็นดีไซน์ใหม่ครับพี่ก็สำหรับบานเปิดนะครับเป็นรุ่นใหม่ครับพี่เพิ่งมา
อืม
ก็จะมีการ์ดรหัสนิ้วมือกุญแจโทรศัพท์เหมือนกันครับผมใช่สำหรับบานเปิดคอนโดห้องนอนเงี้ยครับติดได้เพิ่มฟังก์ชันเป็นห้าล็อกนะครับพี่ถ้าเกิดกดเปิดรหัสเข้าไปนะครับใช่
จ้ะ อืม ครับ
เออแต่สวยดีนะ
ใช่
พอบอกว่าคอนโดปุ๊บเออเห็นภาพเลยอ่ะ
อืม ครับเนอะเห็นภาพ
ใช่ครับผม
เออมันบอกกับประตูคอนโด
เลยอ่ะ
ใช่คอนโดติดเยอะครับช่วงนี้มาใหม่แล้ว
จริงๆอ่ะ
อืมคราวนี้รหัสก็คือเราสามารถเปลี่ยนได้
เปลี่ยนได้ครับผม
สมมติว่าอ่าวันนี้เราเป็นรหัสนี้
ใช่
อาทิตย์หน้าเดือนหน้าเราก็เปลี่ยนรหัสไปเออ
เปลี่ยนได้ครับเปลี่ยนได้เรื่อยๆครับพี่
คุณจะเปลี่ยนทุกชั่วโมงก็ได้
ก็ได้
เออแล้วแต่คุณ
อ่ากลัวพวกมึงจำได้ไงเพราะเมื่อกี้กูกดหมดแล้วมึงจำได้แล้ววันหลังกูไม่อยู่บ้านมึงมาทำไงมึงสองคนดูมิจฉาชีพไปตายเออขนาดเมื่อกี้กูไม่บอกมึงยังเปิดได้เลย
โอ้ไอคนดี
ไหนลองสิ
เออเออเออ อ่าอ่านะอ่าเดี๋ยวเราเบลอไว้
อ่า อุ้ยเฮ้ยอุ้ยเฮ้ยเขาอุ้ยมึงถึงขั้นเขากระแทกหน้าแล้วเนี่ย
ไอหมดเลยฮะ
อุ้ยหนักแล้วนะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
อุ้ยหนักแล้ว
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย
ประตูเป็นไรไหมประตูเป็นไรไหม
โอ้ ห่วงกูเนี่ย
มาเข้ามาในเออ
อ่ะไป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 
ครับ
อ่ามาถึงหน้าบ้าน
จ้า
นะครับอันนี้ก็อย่างที่เห็นนะคือ
ครับผม
มันมีความพิเศษยังไงอ่ะ
ทีเด็ดก็คือนะครับก็เปิดไม่ได้ครับ
จ้า
ข้างนอกก็เปิดไม่ได้ครับ
ล็อกเรียบร้อยทั้งด้านนอกด้านใน
ใช่ครับผมเปิดไม่ได้ต้องต้อง
อืม
เปิดข้างในก็ไม่ได้
จ้า
ใช่
เปิดข้างนอกก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้
ใช่ครับผม
ใช้ไม่ได้ครับ
ไม่ใช้ได้สิ
ฮะ
ใช้ได้แต่ว่าต้องเปิดจากด้านในเท่านั้น
ใช่
อ๋
อ๋อ
ใช่เราอยู่เราอยู่ด้านในเราก็เปิดจากด้านในเราอยู่ด้าน
อ
ครับ
นอกเราก็ต้องเปิดจากด้านนอกนะครับก็คือล็อกข้างนอ่กข้างในกันแบบล้วงคนล้วงเอา
ใช
อ๋
มือเข้ามาเปิดจากด้านในเนาะ
อืมเขา
อ
ใช่เพราะ
มีวิธีการ safety อืม
อ่ะโอเคคุณผู้ชมสนใจแล้วนะต้องติดต่อที่ไหนยังไง
ครับ เฮ้ยตรงนี้เลยครับ
ตรงนี้เลยนะฮะตรงนี้เลย
เฮ้ย
ตรงอ่าตรงนี้ครับ
นะฮะ
ตรงเนี้ย
ตรงนี้ตรงนี้ได้ครับ
เหรอ
ได้
ตรงนี้อ่ะ
ตรงนี้ได้ครับ
ตรงนู้นน่ะ
ที่ตรงไหน
ตรงนู้นน่ะ
ตรงนู้นได้ครับ
อ้าวติดต่อไปได้เลยนะครับถ้าหากว่าคุณอยากจะติดนะฮะ Conlock นะฮะผมบอกเลยว่าของเขาดีจริงๆอ่ะโอเคขอบคุณมาก
ดีจริงๆครับ ยอดเยี่ยม conlock